ตอนประโยชน์ของความโง่
สวัสดีครับ ผมแม็กซ์ คุณกำลังอยู่ในรายการ MAX in You รายการที่จะปลดล็อกความเป็นที่สุดในตัวคุณ เพื่อความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต และเพื่อเป็นแสงสว่างที่ดีในสังคม
คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองโง่ไหมครับ ที่ตัวคุณไม่มีความรู้เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับเพื่อนๆของคุณ และคุณรู้ไหมว่าความไม่รู้ หรือความโง่ที่ว่าเนี่ย สามารถที่จะทำให้คุณเป็นคนฉลาดที่สุดในหมู่เพื่อนๆ หรือสังคมของคุณได้ จะทำยังไงให้ความไม่รู้ของคุณเป็นประโยชน์ และจะดีแค่ไหน ถ้ามันสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จเหนือคนอื่นได้ คุณโน้ต เจ้าของเพจ Notebook Story จะมาบอกคุณว่าความโง่ที่พวกเราว่ามันไม่ดีนั้น แท้จริงประโยชน์ของมันมากมายมหาศาล
คุณโน้ตครับ
ครับ
ใน Notebook Story อ่ะได้กล่าวถึงเรื่องของประโยชน์ของความโง่
ใช่ครับ
ผมแปลกใจว่าความโง่เนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรกับพวกเราครับ
เคยได้ยินคำวลียอดฮิตคลาสสิกของสตีฟ จ็อบส์ไหมครับที่เขาจะบอกว่า stay hungry stay foolish หมายความว่าคุณจงหิวกระหาย
อืม
คุณจงโง่มากที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกโง่ นั่นแสดงว่าคุณกำลังฉลาดขึ้นเรื่องหนึ่ง
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะรู้สึกโง่ได้ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะอยากจะขวนขวายหาสิ่งนั้น
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกโง่หมายความว่าเรากำลังอยู่ในท่ามกลางคนเก่ง
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเก่งกว่าเราแล้ว เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่เก่ง
อ๋ออ๋ออืมเป็นไปได้นะครับ
แต่จริงๆมันมันมันเป็นเหมือนดาบสองคมนะครับ ถ้าวันนี้เราคิดว่าความโง่ตรงนั้น เป็นเหมือนเอามาทุบตีตัวเองดูถูกตัวเองเฮ้ยฉันมันโง่
คิดลบอ่ะอืม
ฉันน่ะฉันมันไม่เก่งสู้คนอื่นหรอก คนอื่นเก่งกว่าฉันตั้งเยอะฉันจะไปทำอย่างนั้นได้เท่าเขาได้ยังไง
ครับ
อันนี้คือคุณคิดลบ
ครับ
คุณเอาความรู้สึกโง่มาทิ่มแทงตัวเอง แต่ถ้าคุณสามารถใช้ประโยชน์จากความโง่เป็นประโยชน์หมายความว่า เฮ้ยรอบตัวฉันมีคนเก่งกว่าตั้งเยอะแยะ ฉันจะเรียนรู้อย่างเขาได้ยังไง ฉันจะเป็นอย่างเขาได้ไง เขาทำไงเขามีเคล็ดลับอะไร
ครับ
นี้เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราจะหิวกระหายที่จะเรียนรู้จากคนรอบข้างเรา
อืม
นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามตรงนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วปุ๊บ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะต้องทำให้ดีเท่าเขา
อ๋อ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ย คุณดีเท่าเขาปุ๊บ คุณก็เปลี่ยนกระถางใหม่ ไปยังกระถางใบใหม่ที่ฉันต้องการที่จะมีคนเก่งกว่านี้
เหมือน benchmark หรือเปล่าครับ
ใช่
อ๋อ
คุณเลือกดูว่าจะเป็นคุณจะเป็นหัวหมาหรือคุณจะเป็นหางราชสีห์ผมใช้คำนี้ดีกว่า
อ่าครับ
หัวหมาหรือหางราชสีห์
อ๋อครับ
ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้ฉันเป็นที่สุดสุดยอดแล้วฉันไม่ต้องการอะไรเพิ่มใหม่
อ่าหัวหมา
คุณก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
อ่าคุณเป็นหัวหมา แต่ก็คุณหางเป็นหางราชสีห์ไงเพราะว่าคุณโง่กว่าทุกคนที่อยู่ใน
อืม
ณสิ่งแวดล้อมตรงนั้น
ครับ
แต่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากจะพัฒนา ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเอเชียนเกมที่เพิ่งจบไป บอกว่าถ้ามีนักกีฬา ที่เขาบอกว่าฉันเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้ว
อืม
ฉันสุดยอด ฉันสุดยอดฉันไม่มีใครสู้ฉันได้แล้วในประเทศนี้
ครับ
เฮ้ยเขาไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยทั่วโลกเขาทั่วเอเชียเนี่ยมันมีคนที่เก่งกว่าเขาตั้งเยอะแยะ ถ้าเขาจบตรงที่ว่าเฮ้ยฉันฉลาดที่สุด เขาจะไม่เรียนรู้เขาจะไม่พัฒนาเพิ่มแล้ว
ไม่พัฒนาแล้ว ครับ
ฉันจบที่ตรงนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่เก่งกว่า วันนั้นถ้าเขาไปแข่งเอเชียนเกมปุ๊บ ทุกทีเขาได้ที่หนึ่งมาตลอดเลย
ครับ
ไปแข่งกีฬาปุ๊บกลับมาเฮ้ยฉันที่เป็นบ๊วยว่ะ
อ
ฉันืได้อันดับบ๊วย
ม อืม ๆ
คุณคิดว่า เอเชียนเกมครั้งหน้าสี่ปีข้างหน้าคุณคิดว่าเขาจะมีโอกาสที่จะขึ้นมาอยู่เป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียไหมครับ
ต้องมีสิครับ เพราะเขาจะต้องหาทางที่จะพัฒนาตัว
อ่า ใช่เพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยในโลกนี้ในในทวีปนี้มันมีคนเก่งกว่าเขาได้เยอะแยะ
ครับ
เขาต้องรู้สึกว่าเขาจะต้องขวนขวายพัฒนาตัวเอง
อ๋อ
แต่กลับกันถ้าวันนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่แค่ตรงนี้แหละแชมป์ประเทศไทยฉันเก่งที่สุดแล้วในประเทศไทยไม่มีใครสู้ฉันได้แล้วเขาก็จะอยู่อยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาขึ้นไปถึงแชมป์เอเชีย เขาไปแข่งโอลิมปิก ถามว่าเขาก็จะไปเจอคนที่เก่งมากขึ้นอีกเฮ้ยโลกนี้ทำไมมันมีคนเก่งเยอะขนาดนี้
อืม
พอเขารู้สึกว่าเขาโง่เขารู้สึกว่าเขาไม่เก่งปุ๊บมันจะเป็นเหมือนแรงผลักดัน ที่จะทำให้เขาก้าวขึ้นต่อขึ้นไปอีก
อืมครับ
ตรงนี้แหละครับคือคุณต้องใช้ประโยชน์ของความโง่ให้มันเป็นประโยชน์
คือปรับความคิดนิดหนึ่ง
ใช่
เพื่อเป็นประโยชน์
ใช่
อ๋อ
แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเก่งกว่าคนที่อยู่รอบๆตัวคุณแล้วนั่นแหละครับเป็นเวลาที่คุณควรจะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วไปกระถางที่อยู่ที่คุณไปไปอยู่ในกระถางที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณโง่ที่สุดคุณไม่เก่งมากที่สุดเพราะนั่นแสดงว่าคุณกำลังจะพัฒนา
อืม
ขึ้นไปอีกเรื่องแล้ว
อืม
ฉันจงจำไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณโง่ นั่นแสดงว่าคุณกำลังเริ่มที่จะฉลาดขึ้นอีกหนึ่งเรื่องแล้วครับ
อื้อฮือ โอ้โฮ เป็นความคิดที่ซับซ้อน แต่ว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงเลยนะครับ
ใช่
การพัฒนาโดยความ ความโง่ นะครับ
ความโง่เป็นประโยชน์ขอให้คุณใช้มันให้ถูกที่และถูกทางเมื่อนั้นแหละครับ คุณจะเป็นที่หนึ่ง ในที่ที่คุณไปอยู่
ไม่มีใครฉลาดตั้งแต่เกิดครับ ทุกคนต้องรู้จักเรียนรู้และพัฒนา หากคุณรู้สึกว่าตัวเองโง่กว่าสังคมที่คุณมีอยู่ นั่นคือคุณกำลังขาดความรู้ คุณต้องเติมความรู้ให้เต็ม และถ้าคุณรู้สึกว่าเต็ม นั่นยังไม่พอครับ คุณต้องไปหาสังคมที่มีผู้รู้ที่เก่งกว่าเดิม ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณโง่ได้อีกครั้ง และคุณก็ต้องเติมความรู้ให้เต็ม และหาสังคมใหม่ที่เก่งขึ้นอีก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ความโง่หรือความไม่รู้ของคุณ จะกลายเป็นความฉลาดเหนือคนอื่นอีกหลายคนเลยทีเดียว อย่าให้ความไม่รู้มาบดบังให้คุณท้อใจ จงเปลี่ยนความหมายสมัย คิดว่า คุณโชคดีที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ เพราะนั่นทำให้คุณยังมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อ คนเราเน่ะ ไม่มีความก้าวหน้าก็ไม่มีความสุขหรอกครับ แค่เพียงคุณเปลี่ยนความหมายมัน ความโง่ที่คุณว่ามันไม่ดี มันจะกลายเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวคุณ ที่ชาญฉลาดไปเลยทีเดียว ขอบคุณครับ
Max in You.